ผู้ใดอีกละเถ่า
อัน
ผู้ใดโศกกันมาทางตารางเฮือนเฮานี่ฮะ
จิตดี อ้ายขอโทษเฮาคืนดีกันได้บ่
มึงไปเลย มาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นเลย
จะจื้อมัน
มึงกลับมาหากูเฮ็ดหยัง
คิดฮอด
ผู้ขี่
ฮะ
บัดยามมึงถิ่มกูมึงคือบ่คิด
อ้ายขอโทษอ้ายบ่ได้ตั้งใจ
ขอโทษ แล้วมื้อนี้สิมาขอโอกาส
แม่น
ฝันเถาะ กูมาสิให้ หนังสือเล่มเก่าอ่านจังไหนมันกระจบคือเก่านั่นล่ะ มึงกลับไปเลย กลับไปหาอีนาแลนั่น
มันลืมทาแป้งติ
กลับไปคำว่ามันดีก็กูนั่น
จิตดี จิตดีเว้าแบบนี้จิตดีมีแฟนแล้วบ่ อ้ายขอโอกาสอีกจักเทื่อได้บ่จิตดี
ปล่อยกู อ๋อ กูลืมบอกมึง กูไม่มีโอกาสที่จะมาให้มึงแล้วตอนนี้ เพราะว่ากูมีแฟนแล้ว
ผู้ใดจิตดี
แฟนแฟน
ผู้ใดแฟน
แฟน
บักลักกี้เนี่ย
แฟน
จิตดีจิตดีเอาแบบนี้เตี่ย จิตดีมาของแปลกเตี่ย เฮ้ย เออ ตะกี้มันเป็นกระเทยมัน กับกูอยู่ไหม
เออแต่กี้เขาอาจจะเป็นกระเทย แต่ว่าตอนเนี้ยเขาไม่ได้เป็นคือสูคิดแล้ว อ๋อ ถึงแม้ว่าเขาสิยังเป็นกระเทยอยู่กับซาม แต่คันเขามีความจริงใจให้กู กูก็ฮักเขาคือเก่า เพราะว่าความฮักมันอยู่ที่หัวใจ มันบ่ได้อยู่ที่เพศเว้ย โอ้ยโสกโปรกแถบบ่มีผ่ามาเสร็จ
เออ กูว่าเอามึงก็ได้ เชอะ เฮ้อ อันผู้หญิงมีมากกว่าฝูงลิง จะจีบทิ้งจีบขว้างจะเป็นไร
ไปทองมาก่อนไป
ก็ยังไหว
เออ
เออก็ยังไหว มันไม่รักเราก็ช่างแม่มันปะไร ในเมื่อหำใหญ่ๆเป็นของเรา
ไป มึงไปเลย ใหญ่แม่มึงใส สิบ่ท่อหลอดยาดมนึงตี ออกไปเลยออกไปแล้วท่อนิ้วก้อยกูนี่
เนี่ย น้องไพ่กูหัว
ใครตัวกูยังให้เกียรติท่อหลอดยาดม
เออ
เออ
ไป
ไปบ้าน
จังไหน จังไหนจังไปพาให้เขาเช็คมา
ภาษามิตรไข่อันกล้าเว้า
เออ มีแต่ใครกับมีแต่ใครวะ
ปอบมึงไปฟังว่าเขาแยกไปจังหูกันว่า
โอ้กูศูนย์แล้วกูล่องศูนย์แล้วมือนี่